ครับ ยื่นหัว
คนอื่นเขารักหมารักแมวตัวเองรักหมา
อีแม่ อีแม่อีแม่จะหน่อย
เออลูกน้อยเนี่ยเอียด โอ้ยศัตรู
ก็ยังทำโรงเรียนแสดงมาสปีด
เป็นจากเป็นตัวไกลๆเนาะแจ้งเลยนะ เนี่ยพอแม่นอน มามันแจ้ง
วัดบ้าน ปากกยาครับเส้นทางของพี่ๆในการเดินมาเรียนหนังสือครับ
สมัยนี้ลองเดิน
ว่าท่านแจ้งหมดแล้ว
พ่อเขาว่าบัตรลุงโฟน สมัยนี้ลองเดิน
ไปต่อ
สมัยนี้เดิน
โอเค ให้บันทึกวิดีโอก่อนนะครับให้ เส้นนี้เลยใช่ไหม
ไม่เกิดน้ำทาสี
โอ้นี่เส้นนี้เลยนี่ทางตัดนี่เลย
บ่จ้า
แม่
เอาประตูย่างออกมันมีอยู่บ่หรือจังใดก็บ่ฮู้นำแต่ที่มีอยู่ได้อล่ะเดี๋ยว
อืม
กันดอกหน้าทางนั้นนะ
โอ้
เป็นบ่มันคือสิบดลาดนี่ไปคือนั่นนะ
เส้นนี้ละ เส้นหลักเลย
อันนี้คอนพักกัญญาเนี่ยแน่เลย
ไปแล้วครับพี่
ทางดีกว่ากับมาทางนี้ซะเนาะ
ลุยครับ โอเค
บางหันก็สิเป็นทาง ดินซื่อๆนะบางหัน
ครับ อาจารย์ก็ตามมาอยู่
ทาง ก็มาพออยู่ที่เส้นทาง
อืม สวัสดีครับเด็กๆครับมาต้อนรับ มาต้อนรับพวกเราด้วยเออหนูชื่ออะไรลูกชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรกัน ชื่อฝาแฝดเหรอลูกฝาแฝดอืม ฝาแฝดบ่ผู้ป้าผู้สาวด้วยนี่ เอ้ยน่ารักจังเลย พี่น้องกันตัวนี้
ตุ
ครับ
หาหมูปูสิงานที่แรกว่าจ้างบัด
จัดกัน จัดเลยพี่
นี่คือว่า
จัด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 ไม่อยาก
สมบูรณ์มีสาแอนมีหยังเรียบร้อย
บ่สมบูรณ์จักเทื่อเราเป็น
เส้นทางสำรวจ สำรวจลำโพงมาครับเนี่ย มาพิเศษครับมาสำรวจ เยี่ยม โอ้โหต้นนี้ก็อะไรเนี่ย
ไม่มีใครหารเท่าเราหรอก
โอ้ย
เราเนี่ยหารที่สุด
อืม
ได้
ปุ่น บัวแดงไง <laughs> ใบสะเมียงนี่อาล่างนี่
ที่เราว่าอัน
ใบเขาบ่ใหญ่เด้ครับ
กว่าบ่ต้นนี้ใบลอยกว่าต้นนั้นบ่
แหนนใบน้อยก็หลายเลย
โอ
อาล่างคือตัว้นี้ครับ เป็นข้ามปีขวัญอีหลีเด้ นะปีใหม่
เฮ้ยเปิดโลกใหม่แล้วเว้ยเฮ้ย
เออนี่คือน้อง
น้องปลาค้าประการครับอันนี้
โอ้โห เขาประกาศอีหลี
ทางฟานไปนา อยู่ที่ไหน
คุณนะโอ้นก
โอ
นก้
นกกินปลานกกระยาง
กระย่าง เรื่องเขาเห็นอยู่นั่น
กินปลา
สี่ตัว ครับพิเศษมาถึง
โอ้ยไกลไปหนาตัวนี้
ตอนนี้เราคงได้สุดแค่นี้แหละพี่เดี๋ยวจะเดินกลับไม่ไหว
ไกลไปหนาเนี่ยนั่งหอมกันบ่า
อืม เรามีแค่สองคนนะไม่มีใครมาหามนะ
โอ้
นี่ นี่ต้นซ้ำสานี่ใบเดียวกันเลยเบิ้งที่ล่ะ
เออบังไงน้ำตาล
เอาเบิ้งที่ล่ะเนี่ยเบิ้งใบเมื่อกี้เลยนี่ ไก่พี่ขันแล้วว่าถึกแล้วนี่ใบตัวนี้
โอ
คือ้ใบไม่ได้เล็กแบบเมื่อกี้นี่ไง นี่คือซ้ำสาจริงนี่หน่วยมันนั่น นี่
โอ้ไปขนาดนี้บ่
ใบนี้เลยเมื่อกี้นี่
เรียกว่าอาจจะ
พี่ขันแล้วว่าถูกแล้ว
ที่ความล่างเนาะ
แม่นความเรา เพราะอาล่างใบน้อย
อะไรใบหน่อยก็นี่
ใช่เล็ก
ปลาข้าวปลาการ
ซูม ดูนิดนึงครับเพราะเราไม่ได้เดินไปถึงนู่น
ต้นไม้ชนิดนี้ขึ้นริมฝั่งหนองเรียกต้นทมครับ
แม่นบ่นี่โอ้
โอ้ยต้นใหญ่ทมใหญ่ที่สุด
เอา หน้าโพงก็มีต้นนี้หลายอยู่พี่เนาะตามคันแท่หน้า
ตามริมน้ำนี่หลายแต่ว่า
ต้นทมเนี่ยผมเห็นอยู่ ลั่นทมไม่ใช่นะทมไม่ใช่
ทมซื่อ
อ่าปวดแขนครับ
ต้นทมต้นทม ต้นอย่างที่เขาตากันฮะ ต้นทม
การเซอร์เวย์นะครับวันนี้
โอ้ยจะสิไปไปไหนดีครับ เอาคุณ
ผู้หลักเพิ่นมีหอดมองเก็บน้ำเพิ่น
ตอนคือมาง่ายน่าบอกไก่ป่านนี้
มันสิไปได้เลยครับพี่เชษนี่ย่างไปเรื่อยนี่
ไปได้อยู่ไก่เลย
แต่มันก็เมื่อยบาน ถ้าสิฮอดหน้าโพงก็ตายขอรอแล้ว บ่ฮอดได้ให้มันฮ้อน
ก็ไม่ได้ทำนะ
บ่ได้บ่ได้ไปได้แต่ว่ายี่สิบมากเนี่ยมัน
ขนาด แรงกว่าเขาเจ้าเหนื่อยเลย
เอาไป
น้องชาย <coughs> ตุ อยู่ที่ริมหนองปลาค้าวปลาการครับ มาสำรวจที่ทางที่จะเดินไปถึงนาตัวเองแต่ก็ไปไม่ถึง บอกว่าไกลมากเลยอ่ะหยุดพักตรงนี้ไว้ก่อน นะวันนี้เราดีใจมากที่ได้มาถึงที่นี่ ซึ่งไม่ได้มา ประมาณสัก สี่สิบปีแล้วครับสี่สิบห้าสิบปีแล้ว
โอ้ นานมากเลย
มาตั้งแต่อายุสิบกว่าปี หรืออย่างนั้นก็ยี่สิบกว่าปีเนี่ยตอนพี่มหาโฮมเสียชีวิต
ครับ
ก็ไปบ้านโนนยางก็ผ่านทางนี้ครับ ครับ เดี๋ยวกลับนะครับคุณขันทองครับเดี๋ยวกลับครับ
ครับ
ครับ